สวยดีสวยดี
อืมว้าวว้าวอันนี้คือ หอยระยองนะครับผม อะไรนะตัง มาทำอะไรเนี่ย ว้าวล้างขาให้เอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูขุดจนเจอทราย
ขุดดิน
ตอนแรกอะหนูขุดลึกกว่านี้แต่อันนี้น้ำมันขึ้นมันก็เลย ดินมันก็เลยลงมาเรื่อยๆมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
อืมอืม
แต่ตอนแรกหนูขุดเล็กๆเองนะดูเห็นไหม น่ะ
อืมขุดบ่อน้ำใช่ไหม
ใช่
อืมโอเค น้ำขึ้นสูงแล้ว แปลว่าจะกลับแล้วใช่ไหม จะกลับแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่โอเค อ่าโอเคตอนนี้ก็บรรยากาศระยองนะครับช่วงเวลาเย็นๆนะครับก็สวยงามดีนะครับ ขึ้นยังนะตังขึ้นยัง
ไปแล้วนะ นี่โคตรเร็วเลยพ่อ
เอออย่าไปลึกนะ <laughs> โอเคส่งพี่ประตูเสร็จแล้วไปเราขึ้นฝั่งกันเนาะ ไป <laughs> สุดยอด โอ้โหแข็งแกร่ง <laughs> อะไรนะครับอะไรนะครับ
มารับเรา
มารับเราอ้าวติดเกาะแล้วครับ
ช่วยด้วยขึ้น
เออขึ้นไงลองขึ้นดิ
อ้าว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสอง
ทีนี้เป็นไรครับทีนี้เป็นไรครับตกตกเรือเหรอฮะตกเรือ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวเราจะ พายข้ามเกาะนะครับ
อย่าหวังเลย ก้าวก่อนนะตา
ตายแน่ๆ โอเค ไหนไหนนับตังเป็นยังไงพอยังพอยัง เอาอีกกี่ชั่วโมงดีอีกกี่ชั่วโมง เล่นอีกกี่ชั่วโมงดี อีกหกชั่วโมงนะโอเคตอนนี้หกโมงเย็น เราเล่นถึงเที่ยงคืนพอเที่ยงคืนเลิก เนาะเที่ยงคืนไหวไหม ไหวไหมไหวไหมเที่ยงคืน หนาวแล้วมั้ง
ไม่กลัวดิหนูอุ้มน้องอ่ะ
มือซีดแล้วหนาวแล้วนะน้ำตาลพอแล้วนะหนาวแล้วใช่ไหม
พอ รู้ไหมว่าทำไมน้องไปลึกๆทำไมน้องถึงขาถึง
ยังไม่หนาว
ว้า ปึ๊บ อืมปลาตีน ปลาตีน นี่ปลาตีน
ปลาตีน อืม
เฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย คืนเขาเป็นไรป่ะเนี่ย หนึ่ง สองสาม
เอาต้นเสมยักษ์
นี่นี่นี่เรือรบปะทูเราจะไปเรือรบกันนะครับสองกิโลเป็นไงไหวไหม เอาคิดคิด เอากดเปิดเปิดเปิด
ปลานั่งตรงนั้น
ไม่ใช่
บ้านนั่งข้างหลังขอโทษนะคะ
ครับผ่านได้เลยครับได้เลยสบายสบาย
ไปสิบเอ็ดคนเมื่อกี้ เต็มเอ็ดเลย
ว้า
เป็นไรกันเนาะ เดินตายแค่ตายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนังแค่เพี้ยทั้งหมดทั้งไม่จม เนี่ยครับบ้านร้อยปีที่หมอปลามาถ่ายทำแล้วก็โทรทัศน์ทุกช่อง มาลุมกันอยู่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อบ้านร้อยปี
บ้านผีสิงเหรอ
ใช่ครับบ้าน
อ่าไม่มีเจ้าของเหรอครับ
นี่ไงเจ้าของ
เอ้า
ลูกเขา
เจ้าของดั้งเดิมมาเป็นพ่อแม่ผมเอง แล้วเขาขายไปแล้วแล้วก็มีคนซื้อไปแล้วแล้วเขาขาย
อ๋อ อ๋อขายไปแล้ว
ไม่มีใครอยู่ได้แล้วผีเฮี้ยนนาดู
อืม
นี่ปูแก้มดาบอยู่ตรงนี้
น้อยครับน้ำมันเริ่มขึ้นเนี่ย
น้ำน้ำมันเหลือน้อยแล้วน้ำมันขึ้นปูก้ามดาบหลากสีอะจ้ะ
ไอ้นั่นมามองไม่เห็น
ปูหลากสีโอ้เต็มเลยนั่นน่ะเยอะนั่นน่ะ
นั่นไงนั่นไง จ้ะ
น้อยครับน้อย
อันนี้น้อยเหรอ
ครับ
น้ำมันขึ้นแล้วไง
เอ๊ะมันลงไป
นั่นไงไงก้ามขึ้นมาน่ะ
อ๋อน่ะ
ลงไปถ่ายได้ป่ะฮะ
ได้ได้ได้
มันไม่ได้ลงไปมันก็ลงลูก
มันแฉะ อ๋อมันจะวิ่งลง
อยู่อยู่บนหัวเรือสิแล้วมันถ่ายได้
อุ้ยแต่สวยเนาะ
สวัสดี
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 มีปู
เออ
<laughs> เฮ้ยสวยอ่ะ
สวย
เออหลากสี
ได้ นู่นไงเยอะด้วยเห็นไหมนู่นน่ะไปถึงนู่นเลยน่ะ
มันเป็นสีส้มๆไง เออสวยอ่ะอุ้ยสุดเยอะเลย
เราลงไปมันก็
ลงมันก็
มันก็หลด
ลงไปมันก็ลงรูสิ
ลงลูก
จ้ะ
ไม่หน่อยไม่นะอยู่ตรงนี้จะมองไปนู่นน่ะที่สนๆน่ะข้างขาวดำมืดด้วยครับนู่นน่ะมองมองด่านเนี่ย
อุ้ยปลาเต็มเลยอ่ะ
ท่าเทียบเรือบ้าน แสมผู้
แล้วก็ดูอ่ะปกติ
แต่ตอนนี้เราออกมาแล้วกลับไม่มีคนเลย
ดูปกติมันต้องมีรองเท้าเขาถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ตลอดไม่มีใครเอารองเท้าเข้าไปในบ้าน
ไม่น่าเชื่อนะครับ เราก็ได้มาอยู่โรงแรมผีสิงแห่งนี้นะครับ
ดูดิ
และต่อไปต่อไปเราจะไป สิ่งที่เรารอคอยกันมา
ดูเลยแต่ละ
ทั้งวันนะครับ
ทั้งวัน
ก็คือเราจะไปทำอะไรกัน
อย่าพึ่งเราไปดูพร้อมๆกัน
เราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันจะ
จริงที่เขาพูดหรือเปล่า
<laughs> จริงเรื่องอะไร
ว่ามันมีตืดตืดตืดอยู่
อ๋อตึ๊ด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 
โอ้ยหลัง
ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่
ห้องพัก
ชายทะเลนะครับ มันก็มืดแล้ว
ห้องพัก ห้องพักไม่ค่อยถูกใจนะทุกคน
อืม แต่ที่ถูกใจคืออะไร
<laughs> ไปดูพร้อมกัน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
เริ่มเลย
อันนี้เราก็ได้มาถึง ถึงไหนครับ
บุฟเฟ่อาหารค่ำเย็น
เอาเราเริ่มจากที่จุดแรกก่อนเลย
กระทะนี่ โคตรใหญ่เลย
ดูดูเทียบกับมือเทียบกับมือ
โอ้ยร้อน
อ่า นี่เอามาดู ตรงไหนอ่ะ เนี่ยแกะให้แล้วเนี่ย เนี่ยประตูแกะให้แล้วด้วย
ไหนอ่ะ นี่หรอ
เอาอันไหนอ่ะเลือกเลย โอเค อ่ะลองชิมสิ บรับ เป็นไงรสชาติ
อร่อย
ของของแท้ไหม <laughs> เติมเติม เครื่องบินจะออกแล้วครับเครื่องบินจะออกแล้วไปเลยอันนี้บินเลยไหม
กินเลยไหม
เดี๋ยวให้พ่อขับไปรอที่บ้าน
บินไม่ได้มันเขาทำไปไว้
เอ้าบินไม่ได้เหรอ
ให้ให้ให้กินกาแฟเฉย
เอ้ยก็กินแล้วก็บินเลยดีกว่าจะไม่ต้องนั่งรถหรอกเมื่อย ปะหาที่นั่ง
ไปด้านหน้าดีกว่า
เออปะ
เปิดปิดได้
ทางหน้าต่างเร็ว
เฮ้ยจะบินแล้ว ตอนนี้นะครับ เราก็จะเดินไปห้องคนขับนะครับ
โอ้โหเฮียคนขับเขาขับยังไงวะเนี่ยปุ่มเยอะชิบหายเลย
เป็นไงมั่ง อืม
มาดูดิ
เป็นไงมั่ง
เต็มเลยอ่ะ
สุดครับ
กดได้ไหมอ่ะ
สุดครับเพื่อนๆ
กดไม่ได้
เฮ้ย ปะทู
นั่นแหละ
มันเลื่อนตาม
นักบินมัน หนูเห็นเขาทำอย่างเงี้ย
นั่นมันรถรถเมล์
ไม่ใช่ อันเนี้ยมันจะเป็น
ขออนุญาตนะคะใครนั่งเล่นบน บนเครื่องบินนะครับลง <laughs>
ไม่เห็นไม่เห็น
อืม อืม ใช่เหรอ
นี่
ไหน อืม เอาละครับตอนนี้เราก็จะมาดูเฮลิคอปเตอร์ของจริงๆกันนะครับ ว่ามันจะมีวิญญาณอยู่หรือไม่เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยครับ มีวิญญาณ หนึ่ง สอง action ขอ action ขอ action หน่อยดิ action
เดี๋ยวเขาเดินมาคุณทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขามา คุณซื้อเลยนะคะคุณเอามาเล่นน่ะ โอ้โหแรงเลย อันนี้เล็งกระป๋องหรือมั่วเนี่ย <laughs> อ๋อ เฮ้ยเป๊ปซี่อะอ๋อ เฮ้ยแม่นนี่
มีถุงให้อยู่จ้ะ
เฮ้ยแม่นนี่
หมดแล้ว
เอาเบิร์ดแล้วห้าสิบ <laughs> อ้าวรถหยิบดูผลงาน
ดูผลงานไม่ได้ยิงเลยยิงแต่หัว
<laughs> สะอาด ไหนฮะดูผลงานดิสะอาดครับ
ผลงานสะอาดยิงแต่กระป๋อง
<laughs> โอเคเอาไปโอเค
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าเราก็เล่นได้แล้ว
เดี๋ยวมาครั้งหน้าเราอายุถึงแล้วเราเล่นเลย
อืม
ห้าครั้งไปเลย ห้าครั้ง
ห้าแม็กไปเลยใช่ไหม
ห้าแม็กรวด
สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยสบายแล้วตังค์เขามีตังค์ นะเรามีตังค์อยู่ไม่ต้องห่วงหรอก
ต้องมีตังค์ใช่